สวัสดีครับเพื่อนพี่น้องทุกท่านทุกคนวันนี้ก็จะมา นำเสนอเหรียญพระสวยๆอีกหนึ่งเหรียญนะฮะ เป็น เหรียญเต่า นะครับหรือว่าของหลวงปู่หลิวนะฮะ เกจิดังนะครับทางภาคกลางจังหวัดนครปฐมภาค จังหวัดราชบุรีเมืองกาญ จะรู้จักท่านดีนะฮะ เป็นพระที่มี คุณงามความดีนะครับในการสร้างสถานที่สำคัญต่างๆนะครับไว้หลายที่ แล้วก็เป็นพระปฏิบัติดีนะครับ น่าเลื่อมใสนะฮะ ประสบการณ์ เหรียญรุ่นต่างๆก็มีมากมายนะฮะ อย่างเหรียญที่อยู่ด้านหน้าผมวันนี้ก็จะเป็นรุ่นสบายใจนะครับ เนื้อนวะนะฮะ เหรียญนี้ขนาดก็จะไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับขนาดกำลังพอดีนะฮะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆดูชัดๆนะครับ เหรียญนี้ออกที่วัดไทรทองพัฒนานะครับผมปี 2539 นะครับ จาก หลายๆท่านเคยให้ข้อมูลมาก็จะโดดเด่นทางด้านค้าขายนะฮะ ทางด้านโชคลาภนะครับผมมหานิยมนะฮะ ประสบการณ์ของหลวงปู่หลิวเหรียญต่างๆก็มีมากมายนะฮะหาดูได้จาก YouTube หรือจาก Google ก็จะมีให้เห็นอยู่ บ่อยครั้งนะครับ เหรียญนี้ก็ยังสวยงามนะฮะเป็นเหรียญ เนื้อนวะนะครับผม ด้านหลังนะครับ สังเกตดีๆนะครับเนื้อนวะจะต่อโค้ดด้านนี้นะฮะด้านนี้ ส่วนทองแดงก็จะตอกด้านนี้นะครับ เหรียญนี้ดูง่ายครับเหรียญแท้ดูง่าย ถ้าใครรู้จักพื้นฐานเหรียญแท้เหรียญที่เกิดจากการปั๊มจากแม่พิมพ์ ก็จะเข้าใจง่ายครับ ชื่อรุ่นดีครับรุ่นสบายใจนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองลงกล้องให้เพื่อนๆดูนะครับ นะครับ ชื่อ นะครับ เดี๋ยวลองดูด้านหน้านะฮะด้านหน้าก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เหรียญนี้ก็ยังสวยงามนิ้วยังครบนะฮะ ติดชัดนะฮะ ดูพื้นเหรียญนะครับ รุ่นสบายใจนะครับ นะครับ ดูพื้นเหรียญเรียบตึงนะฮะ นี่ครับ แล้วก็สังเกตตรงด้านบนนี่ฮะจะมีเส้นขีดตรงกอไก่นะฮะ และด้านบนตรงช่องสี่เหลี่ยม ก็จะมีเส้นแตกเหมือนกันนะครับตรงนี้ มีทุกเหรียญนะฮะ โอเคแล้วก็ไล่ดูตัวอักษรนะฮะ ตัวหนังสือเป็นแท่งเป็น สันคมชัดนะฮะวัดไทรทองพัฒนานะฮะ ด้านบนก็จะมีเส้นขีดเกินตรงนี้นะฮะ เป็นธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวไล่ดูรายละเอียดกันนะฮะ หลวงปู่หลิวนี่ก็ขึ้นชื่อเลยนะฮะเหรียญเต่าของท่านนะครับโดดเด่นมาก จังหวัดกาญจนบุรีนะฮะ เป็นเหรียญราคาไม่แรงนะครับน่าสะสม แล้วก็ทันท่านปลุกเสกนะครับ ราคาก็ขยับขึ้นต่อเนื่องครับ เก็บไว้ไม่เสียหายครับ สะสมบูชาก็ดีครับรุ่นนี้ โอเคนะครับพุทธคุณก็ไม่แพ้รุ่นหลักๆเลยครับ เหรียญหลวงปู่ดีทุกรุ่นครับ เดี๋ยวดูหูเจาะบ้างนะฮะ ลักษณะหูเจาะมาอย่างนี้เลยนะครับเจาะเป็นธรรมชาติแทงมาด้านหลังนะฮะ หูเจาะก็จะพอดีนะครับไม่เล็กไม่ใหญ่ไป นะฮะ ครับด้านหลังสังเกตขอบเหรียญก็จะมีปริ้นมานะครับ เกิดจากการตัดนะฮะ นี่ฮะ นี่ฮะ ตรงหางนี่ก็จะมีปริ้นมานะฮะ ที่สำคัญก็ต้องโค้ดนะฮะเหรียญ ชื่อ ครับโค้ดก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะ เหรียญแท้ดูง่ายครับมีกระแสเหรียญวิ่งเต็ม นี่ครับ ในพื้นของโค้ดก็จะมีเส้นเสี้ยนด้วยนะฮะ สังเกตดีๆ นะฮะ จำโค้ดแม่นๆครับ อยากให้แนะนำเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลองหาเหรียญมาศึกษาดูครับสวยงามครับเหรียญรุ่นนี้ ครับ ขอบตัดลักษณะขอบตัดก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ขอบตัด นี่ครับ พลิกดู นะฮะ สวยงามครับเหรียญรุ่นนี้ ดูง่ายครับ ก็จะประมาณนี้ครับ หากเพื่อนๆพี่ๆคนไหนมีข้อมูลหรือ มีความรู้อะไรแบ่งปันก็สามารถแชร์กันได้นะฮะคอมเมนต์บอกกันได้ครับผม โอเคครับเหรียญนี้ก็สวยงามอีกหนึ่งเหรียญอีกหนึ่งรุ่นที่น่าเล่นนะครับ ไม่แรงราคาพันต้นนะครับผม ครับ ขนาดก็กำลังพอดีนะผู้หญิงแขวนได้นะฮะ กำลังสวยงามนะครับ โอเคครับจำหน้าจำพิมพ์แม่นๆนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ หากชอบก็กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะฮะจะหาพระดีๆมานำเสนอนะครับให้ต่อเนื่องนะครับมีเวลาก็จะมา ถ่ายทอดแบ่งปันกันดูแบ่งปันกันชมนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมนะครับขอบคุณมากๆครับ